มื้อนี้มาบ้านหนองแซงครับ
อยู่นี่ปลูกก็ได้กิน3 ปีแล้วเด้อค่ะ นั่นมังคุดค่ะ
<coughs> นะครับ นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่นครับ
บ่เป็นเจ้าของสวนเพิ่นหรอกค่ะเจ้าของสวนเพิ่นลง
นี่ครับ ป๊าดทุเรียน
วันที่20ค่ะ
นี่ครับทุเรียน
ต้นเขาบอกให้ต้นเขาบอก
นี่นะครับเอาตรงนี้เลยครับวิวจังดีครับผม
ต้นมะม่วงบ่ เอาครับคุณพูด
ของผู้ให้นะ
เอาทางไหนก็ได้ครับทางไหนมันจังเห็น
เห็นนะเห็นทุเรียนน้ำพี่พี่
ครับ เออ
ท่านรู้น้ำนะ
ป๊าดนี่ครับ ภาคอีสานก็ยังมีนะครับ ทุเรียน
ท่านรู้นะครับ มาทะลุน้ำ มาทะลุมาทะลุทั้งสองว่ะ ทั้งสองกันมาหมดเลย
นี่ครับ
เอาให้ตัวแท่งเหนียว
ปีแรกต้องเอาแห้งก่อนเนี่ยค่ะ
สุดยอดเลยครับ ทำได้ไง เปิด นี่ครับว่าแม่นหน่อยๆต้นนะครับ ผมบ่คิดว่าบ้านผมนี่สิมี ทุเรียนปลูกได้นะครับ มึงไง นี่ครับ ทำได้ไงครับ อันนี้อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่ปลูกทุเรียน เป็นที่แรกของจังหวัดอาจจะว่าได้นะครับ โอ้ <coughs> นี่ครับ สุดยอดครับ พันหมอนทองอีกพร้อมนะครับ วันสนีนะครับ สนีก็คือลิงนะครับ อ๋อ นี่ครับแม่นเบิดครับ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็ว่าตาตีแล้วก็บ่มกินนะครับ อันนี้มันแม่นอัน บักมี่นะครับ <coughs> สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ทำได้ยังไง นี่นะครับ มันไม่หน่อยๆนะครับ นี่ มึงไง เป็นหลายต้นนะครับ หลายต้น แต่ว่ามีบางต้นก็เกิดหน่วยนะครับ บางต้นก็เพิ่งก็ ช้ำไม่นะ <coughs> ลองเปลี่ยนลองถือกัน <coughs> ไปเรื่อยนะครับ ผู้กอง ตาตีแล้ว ผู้กองตาตีแล้ว นี่ครับ
เอางี้ดิอย่าตนดาบจังหวัดแกงไม่อุดมีง ว่าไปขายหน้าก็บ่ไปขายอยู่เลย
เอาตาตีแล้ว เป็นตะโบ้ไว้อยู่บ่
ถ้าปล่อยมาขวาเขาจะเอาไปซุกเขาจะเอาไป
สุดยอดเลยครับ ทำได้ยังไงครับ จังหวัดกาฬสินธุ์มีทุเรียนสวนทุเรียน เดี๋ยวครับ อยากจะสัมภาษณ์หรือเปล่านี่
ไอ้ทีมมัน ว่าฉันไม่รู้จะไปเดินเขานอกกรอบ
อันนี้คือหมูมี่นะครับ อันนี้คือหมูมี่ ป๊าด พี่ครับอันผมอยากถาม อัน พี่พงษ์ หนึ่งเดียวในจังหวัดมั้ครับนี่ที่
เอาท้ายพี่นะ ท้ายพี่เอาเป็นเนาะ
ได้ครับพี่
เอาเป็นแล้วเป็น
นี่ครับมาชมบรรยากาศสวนทุเรียนนะครับมื้อนี้ อู้สุดยอดครับ ต่อไปเป็นเศรษฐีเลยครับนี่ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนนะครับบ้านเพื่อน ก็ พออยู่พอกินอยู่นะครับ แต่ว่าอัน ผัวเราเป็นคนจังหวัดจันทร์นะครับจังหวัดจันทร์ จังหวัดจันทร์ เดี๋ยวครับผมขอสัมภาษณ์ได้บัดนี้ ได้ปะ ขอสัมภาษณ์ได้ปะครับ <coughs> อันเป็น เรื่องเดียวในจังหวัดกาฬสินธุ์เลยมั้ครับที่ปลูกทุเรียนได้
บ่แม่นค่ะ
อันนี้
มีอีกสวนหลายสวนอยู่ค่ะ แต่ว่าสวนที่ ดังก็คืออยู่ ห้วยเพิงค่ะ
โอ้อยู่ห้วยเพิง
ค่ะ อันนี้เพิ่งเป็นหมากก็บ่รู้ว่าเป็นสวนที่เท่าใดคือกันค่ะ
อ๋อครับ อันนี้เป็นพันธุ์อัน
หมอนทองค่ะ
หมอนทองเนาะครับเนาะ ขายพันธุ์พร้อมบ่ครับ
ขายพร้อมค่ะ
อ่า
มันเป็น
จังไดครับ
เม็ดพันธุ์แล้วเขาต่อยอดไหมค่ะ เป็นต้นที่ต่อยอดมาแล้ว รับรองให้ว่าบ่กลายพันธุ์ค่ะ
บ่กลายพันธุ์เนาะครับ
พอใหญ่ขึ้นมาแล้วสิเป็นจังซี่เบิดเลยค่ะ เป็นหมอน
บัดนี้ เท่าไหร่ครับนี่ขายจังไดครับนี่
สูงอันต้นนี้ประมาณ400ค่ะ
บ่รับประกันว่าเอาไปปลูกแล้วตายบ่ตายบ่รับประกัน
ก็อยู่กับการดูแลค่ะ ถ้าดูแลดีก็คือรอดค่ะ ต้นส่วนมากต้นแบบนี้จะรอด
ครับผม
โอ้น้ำมันก็ตายตัวเว้า บ่รับประกัน
สุดยอดสุดยอด
ซื้อขาดเนาะ
นี่นะครับ เป็น
ตัวนั้นจักบาท
ผู้ใดได้พันธุ์ครับ
ล้านสามค่ะ
ล้านสามแล้วสิที่มันพอเสียหายมันกี่เสียเนาะ เอาอันคอยถามนะเราเป็นหยังต้องปลูกสองต้น
สองต้นเพราะว่าแต่ก่อนเพื่อต้นนึงตาย
<coughs>
พอมันใหญ่มากแล้วมันก็สิเป็นพุ่มงาม
เราหาเอาผู้ใหญ่คนนั้นมาตัดอีกต้นนึง
บ่ค่ะ มันสิงามพอดีเลย
พอเห็นปลูกสองต้นนะเลยงง
อยู่พุ่นเขาก็มีปลูกร่วมกันสองต้นคือกัน
สามต้นก็มีบ่
พอแผ่ออกมาแล้วมันงาม มันเป็นพุ่มแล้ว
เออ วันนี้
พอตัด
สุดยอดเลยครับ
สามต้นนี้บ่
ได้ค่ะ
เขาปลูกผักหวานใส่ได้บ่
บ่ค่ะ บ่แนะนำค่ะ เพราะว่าเวลามันใหญ่แล้วมันสิไหล
ผักหวานมันเป็นเคี้ยวบ่แม่น
ผักหวานเป็นเคี้ยงเลย โอ้ ผู้กองกันเลย
บ่ค่ะ แนะนำว่าให้ปลูกแต่ทุเรียนล่ะค่ะ ให้มันโล่ง
วันนี้สิปลูกหยังใส่ใจเจ้าได้
อิหยังก็ค่ะ
ปลูกใจครับ ปลูกใจ โอ้ย เอาแล้วนะครับ มีการจีบสาวกันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นหยังนี่
ต้นเดียวกันนั่นละ
เอาทางนี้หน่อยบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่นครับ
หน่อย คือซุมนี้ประมาณ 200 เพราะว่ามันต้นน้อยแล้วก็อายุมันบ่ทันได้แก่ส่ำซุมนี้ค่ะ
อันนี้เพื่อที่จะส่ำนี้จักปีครับนี่
ประมาณ 2 ปีค่ะ
ป๊าด แล้วอันที่ปลูกได้เป็นหน่วยนี่จักปีครับนี่
ปีนี้ปีที่ 6 ค่ะ เป็นต้นใหญ่ส่ำนี้
ปีที่ 6 บ่ครับ
บ่ทันได้เต็มปานใด
เดี๋ยวครับ <coughs> ผมถามแหน่ เฮ็ดเบิ่งจั่งใดมันสิพอได้กินนะครับ มัน การเบิ่งทุเรียน
ส่วนมากอะคนที่คุ้นเคยอะค่ะ เขาก็เคาะเบิ่งจังซี้
ครับ
แล้วก็ลูกมันสิเริ่มเปลี่ยนสี ตั้งแต่ติดลูกมาก็ประมาณ
เดี๋ยวผมถามว่า อันซุมจังซี้ มันสิพอได้กินบ่ครับนี่
ก็พอได้กินอยู่เด้ค่ะ
แม่นบ่
เดือนนี้ค่ะ ประมาณวันที่ 20
20
เพิ่นสิตัด
โอ้ สิตัด ตัดเบิดซุลูกเลยบ่ครับ
ตัดค่ะ เขาก็เช็คเบิ่งว่าอันใดแก่แน่บ่แก่แน่
ครับผม นี่ครับ เป็นความรู้แบบ ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ อันสวนทุเรียน ผมก็ว่าผมเห็นอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์มีว่ามีสวนเดียวเนาะ ผมบ่เคยว่าไปทางอื่นเนาะครับ แต่ผมมีพันธุ์ขายผมนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับเนาะ แม่นบ่
ค่ะ
หมอนทองนะครับ เป็นพันธุ์ทุเรียนหมอนทอง ผู้ใดสนใจก็มาติดต่อได้นะครับ อยู่ที่บ้านหนองแซงนะครับ ฝากเบอร์โทรก็ได้ครับผม
0817821057 ค่ะ เบอร์เบอร์แม่เลยเด้อค่ะเจ้าของเพิ่น
ครับผม ครับผม เบอร์เจ้าของเพิ่นเนาะ ครับผม อันนั้นหน่วยใหญ่บักมี่นะครับเด้อ <laughs> ป๊าด สุดยอด สุดยอดครับ นี่ครับ ป๊าด <coughs> อันหน่วยสิเพิ่นกะเอาไว้ใหม่บ่ครับ
เอาไว้ค่ะ มันก็เป็นนวลอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่งามคือซุมใหญ่
ครับ
เอาไว้เปิดมาขายบ่เนาะ
บ่มีหน่วยใดที่ขายได้บ่ครับนี่
ตอนนี้ท่านได้ขายได้ค่ะ
โอ้แม่น เนาะ
ถ้ากินพร้อมกัน
ถ้ากินพร้อมกันนะครับ
อุ้ยล้นล้น
ฮะเอาเดี๋ยวครับติดตาม
น้าจอยมันล้น
เดี๋ยวผมจะซิมทุเรียนครับทุเรียนล้นครับ
พี่
เดี๋ยวครับ ติดตามเจ้าของที่ไปแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ
เอามันก็ล้น
นะนี่แหละครับนายออนทัวร์มาต้องได้ซิมนะครับ เอาได้ซิมบ่ครับนี่
อาจจะท่านได้ซุกค่ะแต่ว่าแก่แล้ว
เอาปิด โอ้เฮ็ดจังไหนครับนี่
กะมันสิมีน้ำยาที่ผสมขมิ้นนะคะเอาป้ายมงคลมันมองนี่
นะครับนี่ครับมันลดเองครับ
เยอะเลย
เขาไม่ได้เข้า
ปาด สุกบ่ครับ
ต้องป้ายน้ำยาแต่ว่ามันแก่อยู่
ต้องไปน้ำยาก่อนบ่ครับ เอาไปมาบ่ได้ซิมคือเก่านะครับ เดี๋ยวครับ
ตอนนี้ก็เสียของ
ถ่ายรูปส่งให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งก่อน
เพราะว่าหน่วยนี่บ่ต่ำกว่า
3 โล
3 โลได้บ่ครับ
ประมาณ2 โล 3 โล
อัน กิโลจะบาทครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ120 บาท
โลละ
ค่ะ
บาท3 โลครับ
เพราะว่ามันออกช่วงแล้วค่ะ
ครับเนาะ นี่ครับทำได้ให้เกษตรกร ช่วง <coughs> นี้นะครับ บาท
ไปว่าแล้วสิได้
จอบโลนนี่มันคันนี่
จอบล้น
โลนดังปุกโลด
ลันวัดกา
นี่ครับมื้อนี้
สงสัยสิได้กินฟรีอยู่ครับ
บ่ได้ซิมครับเพราะว่าเพิ่น
เพิ่นจะเอาไปชุบ
เพิ่นสิเอาไปซุป
เพราะมันบ่อ่อน
นี่ครับ
ต้องชันสูตรก่อน
ต้องชันสูตรก่อนนะครับ เพราะว่า
เรื่องตัวนั้นเลยผมยอม
เอา
อันนี้บ่ต่ำกว่า3 โลเนาะครับ
ต้องไปนั่นอีก
นี่ว่านี่ว่า
อันนี้มันต่ำกว่า3 โลนะครับ
เดี๋ยว
ที่มันโลนนะครับ
ให้เราเฮ็ดหลังบ้านบ่
เพราะว่ามันสีก
บ่
ขวัญเนาะครับเนาะเห็นบ่
หวยบ่ เหนียวเหนียวเขาตะหนาบ้านเฮา
คือว่าน้องสาวค่ะ
โอ้ยเฮามาเก็บเงินหาหวยเฮาไปเบิ่งหน้าบ้านเฮาจะเกิดพ่อ
น้องอยู่หลังนี้น้องสาวอยู่หลังนี้ค่ะ
แล้วว่าน้องสาวบ่
น้องออกข้างใน
บ่อยู่ในชื่อว่าเป็นคนเหนียวเฮามาหนาเปรียวบ่ได้
บ่มไว้คือยังอันบักหมี่บ่ครับ
นี่น้องอยู่นี่เนาะ
แม่นบ่
น้อง
บ่แม่นคือหมักมี่ค่ะกะป้ายน้ำยาแล้วก็เดี๋ยวมันก็หอม
นี่น้องนี่ตัวนี่เนาะ
ค่ะ
บ่หมายความว่าใดเดี๋ยวนี้เฮาต้องซื้อไปแล้วเฮาต้องมียารักษา นั่นอีกที
บ่จ้ะคือว่า
ถ้าเขาอยากไป